สบายดีพี่น้องทุกท่านทุกคู่ทุกคนนะครับ พี่น้องนะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งงัวน้อยนะครับ งัวน้อยแม่บ่ฮักแม่ถิ่มนะครับ พี่น้องนะครับ มันเป็นลูกแฝดพี่น้องนะครับ คู่แฝดนั้นตายแต่ยังออกมื้อแรกนะครับ ออกมื้อแรกมื้อที่สองนะครับ ตายพี่น้องนะครับ แฝดตัวผู้ตัวนั้นนะครับ ตัวนี้เป็นตัวแม่เนาะ เหลือตัวเดียวนี่แหละนะครับ แม่บ่เอานะครับ พี่น้อง แม่บ่ให้กินนมแล้วก็เจ้าของเพิ่นก็เลี้ยงเองเนาะ ซื้อนมมาให้กินนะครับ ซื้อนมมาให้กิน กินมื้อละ 5-6 ขวดอยู่นะครับ นมก็ได้นะครับ แต่เหลือโตนพี่น้อง <laughs> นะครับ ก้องย่องแก้งแย่งบ่เป็นแข็งแรงปานใดนะครับ บ่แข็งแรงปานใดเนาะนะครับ บ่คือได้กินนมแม่เนาะ ถ้าได้กินนมแม่ก็สิแข็งแรงกว่านี้อยู่นะครับ โอ้ย อีหล่า แม่ถิ่ม น่าสงสารนะครับ บ่ใหญ่ <laughs> เป็นคือจั่งงัวแคระนี่ล่ะบัดนี้นะครับ คู่แฝดมันตายเนาะนะครับ ก็เป็นทรงเหงาๆแน่นะครับ มาให้นอนอยู่นี่ล่ะนะครับ ของพี่น้องเพิ่นนะครับ บ่แม่นของแอดมินนะครับ งัวน้อยตัวนี้นะครับ ให้นอนในคอกนี้นะครับ นอนผู้เดียวนะครับ นอนกับตัวใหญ่บ่ได้ดอกนะครับ เดี๋ยวตัวใหญ่มันสิเหยียบเอา โอ้ย อีหล่า แม่ถิ่ม แม่บ่ฮัก แม่บ่รักหนู แม่บ่ฮักหนู <laughs> น่าเอ็นดู แม่ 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 มา มาเร็ว มาเร็ว โอ้ ได้คิกน้อยนะครับ เพิ่นซื้อคิกน้อยใส่ให้ <laughs> เป็นตาฮักอยู่นะครับ คิกมันนะครับ คิกอันน้อยๆ บ่ค่อยคุ้นแอดมินปานใดนะครับ เพราะว่าแอดมินบ่ได้ให้นมมันเนาะนะครับ นะ ให้จับแน่ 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 มา ให้จับแน่ ให้จับแน่ โอ้ย เล่นโตอีก <laughs> ให้จับแน่ มา จับแน่ เร็วๆ